สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับตัว HondaJazzGD เนาะของผมเป็นปี 05จะมีอาการคือ ขับไปแล้วกระตุกตอนเครื่องเย็นๆเนี่ยไม่ค่อยเป็นไร แต่พอรถเริ่มร้อนเนี่ยมันจะมีอาการยิ่งร้อนยิ่งมีอาการเยอะครับ เนี่ยดูนะไฟเครื่องไม่โชว์เนาะ รอบอยู่ที่ประมาณ 900 ตอนนี้นะ รอบอยู่ที่ประมาณ 900ตอนนี้รถจอดอยู่เนาะ ผมก็ แปลกใจอะก็เลย จัด ไอตัว OB2 อันนี้ผมซื้อมาได้นานละ ลองเอามาเช็คดูนะลองเอามาเช็คดู นะครับตัว OBD2 เนาะ เช็คโค้ด เนี่ย เดี๋ยวเราลองเช็คโค้ดนะ เห็นไหม ขึ้นนะครับติดโค้ด P0131 P0131 นะครับแต่ไฟตรงนี้ไม่โชว์นะ ไฟตรงนี้ไม่โชว์แต่ตรงนี้ติดโค้ด นะใครลองมีอาการนะครับแล้วไฟเครื่องไม่โชว์นะลองใช้ตัว OBD2 นะใช้โค้ดดูก่อนนะครับ รถกระตุกรถสะอึก บางทีเกียร์หลุดก็มีนะครับ ขับไป เราเหมือนเราปล่อย เข้าเกียร์แล้วปล่อยให้มันไหลเงี้ยแล้วอยู่ดีๆ เกียร์หลุดเงี้ยอย่างนี้ก็มีนะครับลองดูนะลองดูนะครับตอนนี้รถเหมือนเครื่องมันจะสั่นนิดๆนะครับ เครื่องมันจะสั่นเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวผม จะไป ลองสั่งตัว OBD2 มาก่อนแล้วลองมาเปลี่ยนดูว่ามันจะได้ไหม นะโอเคครับ
2,000 years later.
สวัสดีครับ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เป็นตัวเก่าเนาะ พอดี ตอนถ่ายตอนเปลี่ยนเนี่ยคือผมลืมกดอัด <laughs> นะ <laughs> แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วขี้เกียจละ <laughs> อันนี้เป็นตัวเดิมนะครับเนี่ยตัวเดิมเนาะ ตัวเดิม ตัวนี้ ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไม่ขึ้นแล้วนะครับไอ้ตรงจุดนี้นะพอเราเปลี่ยนเสร็จนะครับเดี๋ยวผมบอกนิดนึงพอเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บให้ถอดไอ้ ขั้วแบตออกแล้วทิ้งไว้สัก10 นาทีแล้วก็กลับมาต่อใหม่เนาะ แล้วถ้าใครยังขึ้นอยู่เนี่ยมันจะยังขึ้นอยู่ถ้าใครขึ้นอยู่นะให้ลบโค้ด ให้ลบโค้ด เนี่ยมาตรงนี้ เนี่ย มันก็จะถ้ามันขึ้นโค้ดมัน เรากดตัวนี้เราจะลบโค้ด เนาะเนี่ย cleaning จะลบโค้ดอย่างนี้เนาะ อันนี้แล้วแต่ตัว OBD2 ของแต่ละคนนะครับเนาะมันไม่เหมือนกันเนาะ โอเคแล้วเปลี่ยนไปปุ๊บไอ้ที่เห็นเนี่ยที่มันแตกต่างตัวเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเปิดแอร์ ดูนะ เปิดแอร์แล้วก็เข้าเกียร์เนี่ย มันจะรอบมันจะตกแบบตกวูบลงไปเลยตกสัก600 500แล้วมันจะดีดกลับขึ้นมาใหม่แล้วเครื่องจะสั่น นะแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวดูนะอันนี้ผมสตาร์ทแล้วนะแล้วเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ เดี๋ยวไปดูไฟเกียร์ด้วย เอาไว้ตรงนี้เห็นชัดหน่อย เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์ N นะดูว่ามันจะตกไปเหลือ500 600ไหม เนี่ยเข้าเกียร์นะครับไฟเป็นเกียร์ D นะรอบยังนิ่งนะ ปิดแอร์ครับปิดแอร์เนาะ ปิดแอร์แล้วนะปิดแอร์รอบเหลือประมาณนี้พอเราเปิดแอร์เนี่ยรอบมันจะดีดขึ้นมานิดนึง เป็นปกตินะครับพอเปิดแอร์เนี่ยรอบมันจะดีดขึ้นมานิดนึงเป็นปกติเนาะ แล้วลองเข้าเกียร์ใหม่เกียร์ R ปุ๊บ เครื่องจะสั่นนิดนึงแต่รอบไม่ตกนะรอบสูงขึ้นมาอีกนิด เราเข้าเกียร์ D นะ รอบไม่ตกนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะตกลงไปเหลือ500หรือ600เนี่ยปุ๊บแล้วมันจะดีดขึ้นมากลับขึ้นมาใหม่มันจะเป็นเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่ตกแล้วครับดีแล้วนะ ดีแล้วนะครับโอเคนะของใครมีอาการแบบนี้นะครับแล้วไฟเครื่องไม่โชว์นะให้ใช้ตัว OBD2 เช็คก่อนใครยังไม่มีนะให้ลองให้อู่เขาเช็คดูแต่ถ้าใครมีแล้วใครไม่มีแล้วขี้เกียจเข้าอู่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ จะเอาตัวนี้เลยก็ได้แต่ตัวนี้มันจะแพงนิดนึงแต่ผมมีอีกตัวหนึ่งที่ว่าติดตรงเนี้ยได้เลย แล้วมันดูแบบดูทันสมัยกว่าเนาะใหญ่จอมันใหญ่กว่านี้นิดนึงเนาะอันนี้แต่อันนี้ผมซื้อนานละแต่ตัวนั้นอ่ะผมคิดว่าน่าจะซื้ออยู่ ไอ้ตัวนี้ผมซื้อมา1,200แต่ตัวนั้นแค่ประมาณ700-800เองมั้ง นะโอเคนะครับใครมีอาการแบบนี้นะให้ใช้ตัวOBD2 เช็คก่อนอย่าเพิ่งไปโทษคอยโทษอะไรนะไออาการกระตุกนะเป็นได้หลายสาเหตุมากเป็นจากไอตัวลิ้นปี่ผีเสื้อก็ใช่นะ ลองใช้เช็คดูก่อนนะครับเนาะงั้นวันนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
3 days later.
สวัสดีครับ จากที่เราเปลี่ยนตัว O2 เซนเซอร์ไปเนาะ ไออาการกระตุกดีขึ้นนะครับ แทบจะหายไปเลยนะมันจะมีอาการกระตุก เป็นบางครั้งนะครับเวลาเราค่อยๆชะลอรถ มันจะเหมือนเป็นอาการแบบเหมือนเราถอนเกียร์มากกว่านะครับ มันจะไม่เชิงกระตุกนะเมื่อก่อนกระตุกแบบเยอะมากแต่ไอตัว เข้าเกียร์เหยียบเบรกเข้าเกียร์แล้วรอบตกยังมีนะครับวันแรกไม่เป็นไรวันที่2เนี่ยมีเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูอันนี้เหยียบเบรกแล้วนะครับเนาะ เราลองเข้าเกียร์ดู เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์นะครับ เข้าเกียร์ถอยก่อนเนาะ อ้าว อะไรวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเอาถุง เดี๋ยวให้ชัดเดี๋ยวเปิดแอร์ อ่ะอันนี้เปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์รอบมันจะขึ้นมานิดนึงเนาะ แล้วจะลองเข้าเกียร์ดู มาครับ รอบมันจะตกลงไปนะ แล้วมันดีดกลับขึ้นมานิดนึงนะครับ ตอนขับจะเป็นเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าเกียร์ถอย เห็นไหมครับ เครื่องมันจะสั่นแล้วดีดขึ้นมานิดนึง คือสรุปไอไม่หายนะครับ ไอตัวเข้าเกียร์แล้วไอรอบตกเนาะอาจจะไม่ใช่เป็นที่ตัว O2 นะ อาจจะเป็นที่ตัวลิ้นปีกผีเสื้อ เดี๋ยวยังไงผมจะออกมาล้างก่อน แล้วถ้ามันโอเคยังไง เดี๋ยวจะมาทำคลิปดูอีกทีว่ามันเป็นที่ตัวลิ้นปีกผีเสื้อไหมตรงมอเตอร์เดินเบาเนาะจะไปเน้นตรงนั้น อ่ะโอเค งั้นไอตัวนี้ O2 Sensor ตัวนี้โอเคนะครับ เปลี่ยนแล้วหายกระตุกนะ หายกระตุกดีขึ้นเยอะเลย จากเมื่อก่อนนี่กระตุกแบบโอ้โหกระตุกแบบขับไม่ได้ ตอนนี้คือดีขึ้นแล้วครับ โอเค เดี๋ยวยังไงลิ้นปีกผีเสื้อเดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งก็วันนี้ก็ต้องขอจบคลิป O2 Sensor แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ